สร้างความสัมพันธ์ในองค์กรได้เพียงแค่เราสื่อสารเป็น ในยุคที่เราสามารถเชื่อมโยงกันได้ทั่วโลกนะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่สะดวกสบายและทันสมัย แต่เรากลับต้องมาบริหารนะคะ การใช้เทคโนโลยีการสื่อสารให้น้อยลง เพื่อให้เรากลับมาเชื่อมโยงและใกล้ชิดกันได้มากขึ้น ยิ่งในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ที่บางองค์กรนะคะ เลือกจะใช้การทำงานแบบ work from home ซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารผ่านจอนะคะ แล้วก็ผ่านตัวอักษร ซึ่งก็ทำให้เรานะคะสามารถที่จะแชทหากันนะคะ ผ่าน ไลน์ นะคะ หรืออีเมลหากันนะคะ ทำให้การทำงานของเรานะคะ สะดวกรวดเร็ว และนี่ก็ทำให้ความใกล้ชิดระหว่างกันนะคะ ยิ่งลดน้อยลงนะคะ และทำให้เรายิ่งห่างไกลและไม่เข้าใจกันมากขึ้น พอเราไม่เข้าใจกันนะคะ ปัญหาการทำงานก็ตามมา ทำให้เกิดการทำงานอย่างเป็นไซโล และนี่ก็เป็นปัญหาการทำงานนะคะ แบบต่างคนต่างทำ ไม่แบ่งปันข้อมูลกัน และเราก็ไม่รู้ค่ะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดและรู้สึกอะไรอยู่ เพราะที่จริงแล้วนะคะ การสื่อสารแบบพูดคุยกันนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหานะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้ เพราะจริงๆแล้วเราก็สื่อสารกันด้วยการพูดคุยกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพราะการที่เราได้พูดคุยกันนะคะ ผ่านสีหน้าท่าทางน้ำเสียง อารมณ์ร่วมของคนที่เราพูดคุย ก็จะทำให้เรานะคะ ได้ปฏิสัมพันธ์กัน ได้สื่อสารกัน และได้มีโอกาสที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งแน่นอนไม่สามารถที่จะสื่อสารผ่านตัวอักษรได้ถึงแม้เราจำเป็นต้องพึ่งพาการใช้ตัวอักษรในการทำงานมากแค่ไหน แต่อย่าลืมนะคะว่าการใช้ตัวอักษรนั้นเป็นเพียงตัวสำรองของการที่เราใช้ในการสื่อสารเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถทดแทนการพูดคุยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความสัมพันธ์นะคะเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่สามารถถ่ายทอดเป็นตัวอักษรได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การสื่อสารให้ถูกวิธีจึงเป็นก้าวแรกของการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวของเรานั่นเอง With Love and Light ค่ะ